Morning นะคะ เดี๋ยวเราจะไป nijomarket กันนะ ตอนนี้ก็ฝนตก 4 องศาตอนนี้ หนาวมาก นิโจ นี่อาหารเช้า ปูตัวใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มาก อุนินะคะ อุนิ อาหารเช้า คนเต็มร้านเลยอ่ะ นี่ นี่
King crab, flower crab, snow crab, three mix.
This one.
This is okay. This.
อันนี้มันค่อยอุ่นหน่อย <laughs> So cute.
はい、どうぞ、Japanese heart tea.
Thank you.
はい、this is soy sauce D.
มาแล้ว
This is D.
Yeah.
D. And only crab ball. はい、どうぞ。And this is fish soup.
Yes. Wow.
Please be careful, tiny fish bone. Then no soy sauce first it. Fresh is better.
Thank you.
Thank you.
กินก่อนนะคะ น่ากินไหม อร่อยแน่นอน
นี่ อืมอร่อยหวาน
อร่อยนะ อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไป Maruyama Park กันนะคะ ไปเคี้ยว เราไปป้ายมารุยามะโคเอ็นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ bus center เดี๋ยวจะซื้อ one day เหมาเหมาวันนี้เราไปหลายที่นะ อันที่เราจะเอา
Is Maruyama Koen.
Maruyama Park ไปออกประตู 3 นะ เปิด map เดินไป park กัน ยามะมันแปลว่าภูเขา <laughs> ตูดดุกดิกดุกดิก พาหมามาเดินสวน แล้วมันไม่หนาวอ่ะนะ ว้าว ห้ามให้อาหารนก ว่าทำไมมันหนาว 1 องศา วิ่งบนหิมะสนุกเลย แต่นี่ต้องระวังแล้วอ่ะ มันลื่น ว้าว น่ารัก
สกี
สกี ตรงนี้สวย นี่นะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปมิยาโนซาวะ ไปโรงงานช็อกโกแลตกัน
The next station is Miyanosawa.
เดินไปอีกหน่อยนึง นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย เต็มไปหมด นี่นะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย เดินจากสถานีมาพอสมควรนะ อันนี้ค่ะ
นะ
อิชิยะ Blend Coffee
ออเดอร์นี่คือไอติม White and Black เนาะ
Payment amount
500
กิน อันนี้เหมือนเป็นเวเฟอร์เนาะ รสบลูเบอร์รี่ 4 ชิ้น คาราเมล 4 ชิ้น milk chocolate white chocolate อะไรนะ โคอิบิโตะ ฮิโรบะ butter มีผสมผสมหลาย ๆ อย่าง ซากุระ มัทฉะ milk คาราเมล ผสมผสาน เขาก็มีของแบบของที่ระลึกอย่างอื่นนะ นอกจากขนมก็จะมีหมอน มี ตุ๊กตา มีแล้วแต่ความชอบ มีกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็น รวมรส รวมทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้อะไรเอ่ย มันเหมือนขนมไข่เนาะ อันนี้เขาทำเก๋เนาะ มันเหมือนหนังสืออะ แต่มันเป็นกล่อง white choc กับ dark choc จ้ะ ได้มา2ถุง <laughs> ซื้อขนม ซื้อสาหร่ายคอมบุ ว้าย ซื้อกาแฟด้วยนะ Sapporobeer เดี๋ยวนั่งไป โอโดริก่อน แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนสาย
次は大通り。ステップへは地下歩から日清札幌ビル2階。
ไปโตโฮไลน์นะคะ ตามป้ายไปเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้โอโดริใช่ป่ะ และเราก็จะไปฮิกาชิคุยาคุโชมาเอะขบวนที่มุ่งหน้าซากาเอมาจิ นี่นะคะ
The next station is Higashi Kuyakusho Mae.
ถึงแล้ว เขาโกยหิมะอยู่
โดนบังคับให้ไป
นี่ ก็จะมีอธิบายอะไรมีจอ ให้เรานั่งฟังได้นะคะ อันนี้เป็นการก่อตั้งไปจ้ะ เลี้ยวโซะ มี3อย่าง
โอเค เครื่อง ครับ
Thank you. Black Label Classic Kaitakushi Beer Made from original recipe เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดอยู่ หอมอ่ะ ยังไม่ได้กินเลยหอมมาถึงนี่เลยอ่ะ มาลองดูนะ ใครมาก็ลองดู ลองชิมคลาสสิกดูนะคะ
อ่า
<laughs> เป็นไงสำหรับคลาสสิก
ก็หอมหอมแล้วมีความขม
Black Label
Black Label นี่ เหมือนกินเคยกิน อืม
เป็นไง
เอาจริง
ขมกว่า
แยกไม่ออก
อ่ะแยกไม่ออก ไคตะคูชิเบียร์
คูชิ เบียร์ เบียร์ดั้งเดิมเหรอ
อันไหนชนะคลาสสิก
พอกันเลยเราก็ไม่สามารถแยกได้
เหมือนกัน ก็เรียนเชิญมาลองกันเอาเองเนาะ อันนี้ชาข้าวโพด อันนี้หิวข้าว ติ้ง ซูซูกิโนะตรงนี้ก็เป็นห้างแถวแถวเมอร์เคียวนะคะ ชอบมากเกิดว่าอยากกิน food court อะมีนะมันไม่ใช่ไม่เชิง food court อะมันเป็นร้านอาหารมีอยู่ทั้งหมดแบบ2ชั้นน่ะ ชั้นบนๆน่ะ แล้วก็มีโรงหนังด้วยนะ เนี่ยให้ดู ชั้น3ชั้น4มีอาหารเยอะเลยแหละ นี่ สะดวกดีแล้วก็ข้างล่างก็เป็นซูเปอร์ไดจิอยู่ข้างล่างนี่แต่เดี๋ยวจะขึ้นไปซื้อรองเท้าก่อน ต่อคิวขึ้นบันไดเลื่อน น่ารัก ฟลอร์เนี้ยก็จะเป็น Starbucks แล้วก็เป็นขนมเนี่ยร้านเนี้ยดงคุริ อินส์เนี่ยนะคล้ายๆ Eve and Boy บ้านเราเป็นรวมพวกเครื่องสำอางเขาจัดรายการกัน ไดโซด้วยนะคะ เดี๋ยวดูรองเท้าแป๊บหนึ่ง
ต้องลอง
สรุปว่าได้รองเท้า เท่ากับเงินไทยประมาณ 2,900 นะคะ ก็ Timberland อันนี้ 1,058 เยน เอาตรงนี้ดีกว่า เอาไปกินที่ห้องนะ
เออ
ไอ้อ้วนๆเนี่ย แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ชอบก็คือ poletown นะคะ นี่นะ มาเดินไม่เบื่อเลย จะเป็นเวลาเลิกงานนะ คนก็จะเยอะๆ ที่เนี่ยจะมีร้านขนมน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอ่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มาแล้วมาอีกได้นะ ไม่เบื่อเลย แล้วแต่ละเมืองเขาก็มีเสน่ห์ของเขานะ คืนนี้ก็คงเดินเล่นอยู่แถวนี้แหละค่ะ มีความสุขมากเลยทริปนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำรีวิววิธีการ กลับสนามบินนะคะว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวมากินกัน มาชิมหน่อย ต้องงี้ หวานและหอมสำหรับคืนนี้ก็ Good night นะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้ามืด Good morning เดี๋ยวจะพาไปสนามบิน นิวชิโตเซะโดยรถบัสนะคะ ว่าไปยังไงนะ ไปรอตรงไหนนะคะ เนี่ยเราออกมาจากโรงแรมเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ข้ามถนนไปเจอไอ้ปูสีแดงนั้นขวามือนะ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะคะ เนี่ยฝั่งปูสีแดงเห็นปะ ข้ามถนน หิมะตกเมื่อคืน ไปเสร็จแล้วก็ ข้ามด้านซ้ายนั้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดิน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 ไป มันจะมีป้ายรอรถอยู่ตรงนู้น แล้วก็ข้ามตรงซ้ายมืออีกทีหนึ่ง ตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ป้ายรถเมล์ไหมนั่นแหละป้ายรถรอไปสนามบิน ตั๋วเราชิปแล้วนะคะ ตั้งแต่ ขามานะ ไม่ต้องห่วงว่าจะ โดดเดี่ยวนะ มีเพื่อน หน้าร้านซูชิซันไมนะคะ แล้วก็มาต่อแถว ตี 5กว่าๆ ตี 5:20ก็มีรถแล้วนะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไปได้ เห็นไหม bye bye ซัปโปโร Hokkaido แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
まもなく札幌駅前に停車いたしますので、少々お待ち願います。
We are now entering the expressway. Wearing a